วันนี้ครบ หนึ่ง เดือนของการฝึกทหารใหม่ผลัดที่ หนึ่งทับสองพันห้าร้อยห้าสิบเก้า นะครับ โดยพลโทเทพพงศ์ทิพยจันทร์แม่ทัพภาคที่ หนึ่ง ได้ลงพื้นที่ไปตรวจเยี่ยมหน่วยฝึกที่กองพันทหารราบมณฑลทหารบกที่ สิบเอ็ด หน่วยนี้น่าสนใจเพราะว่ามีทหารใหม่ที่เป็นศิลปินดาราครับ
กับผมพลทหารชินวุฒิอินทรภูสินสังกัดกองร้อยที่สี่กองพันทหารราบมณฑลทหารบกที่สิบเอ็ดครับ
คุณผู้ชมจำพลทหารคนนี้ได้ไหมครับ สามพลทหารนี้นะครับก็คือพลทหารชินชินวุฒิอินทรโคสินทร์พลทหารกวินดูวาวและพลทหารชาโนแพรมเบอร์เกอร์ สามศิลปินดาราที่เข้ามารับการฝึกทหารใหม่ร่วมกับกำลังพลรวม ห้าร้อยสามสิบหก นายในมทบสิบเอ็ด ทั้งฝึกระเบียบวินัยการใช้อาวุธประจำกายและยุทธวิธีต่างๆเพื่อร่วมปฏิบัติภารกิจกับเจ้าหน้าที่หน่วยอื่นๆนะครับ ส่วนนี้คือการสาธิตการควบคุมฝูงชนโดยสมมุติฐานสถานการณ์การชุมนุมเรียกร้องซึ่งทหารได้รับการร้องขอกำลังสนับสนุนและเป็นอีกหนึ่งภารกิจที่เราน่าจะคุ้นชินนะครับ แม่ทัพภาคที่หนึ่งเนี่ยระบุว่าพอใจกับการปรับตัวของทหารเกณฑ์และถือว่าเป็นโอกาสดีที่มทบสิบเอ็ดมีนักแสดงสามคนมาเป็นทหารซึ่งก็จะช่วยประชาสัมพันธ์กองทัพด้วยครับ